แล้วที่สำคัญ ผมถามหน่อยนะ คน คนเรานะ คนเราถ้าเป็นคนดี คนดี คนเด่น คนดังนะ ไปที่ไหนคนเขาเขาก็ห้อมล้อมใช่ไหมล่ะ เออแต่ก่อนเนี่ยคนเขาก็ห้อมล้อมนะ เออ ทุกวันนี้เนี่ยจะไปไหนมาไหนนี่ ต้องหลบหลบซ่อนๆนะ เออ พ่อพระเอกกับนางเอกจะไปนั่นมานี่นี่ทุกวันนี้ต้องหลบหลบซ่อนๆนะ แต่ก่อนเนี่ยโอ้โหจะไปไหนมาไหนมีแต่รถแห่ตามขบวนเป็นสิบสิบเป็นยี่สิบคันนู่น เออ ยิ่งกว่าขบวนแห่ แห่ช้างแห่พญาเข้าเมืองนู่น ใช่ไหมล่ะ เออ เอ้าทุกวันนี้เนี่ย ทุกวันนี้พ่อคนดีแม่คนดีเขาเป็นยังไง ฮะ เป็นยังไง แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปด้วยหรอก เพราะอะไร แห่ไปแห่ไปก็ไม่คุ้ม แห่ไปก็ไม่ได้คอนเทนต์ แห่ตามไปด้วยยอดวิวก็ไม่ได้ขึ้นหาเหวอะไร เพราะอะไร เพราะ เอฟ ซี เขาเริ่มตาสว่างแล้ว นี่ผมบอกไปเลยว่า นี่จะไปขึ้นศาลแต่ละครั้งแต่ละทีเนี่ย เอฟ ซี ก็จะทยอยหายไปหายไปเรื่อยๆ เพราะอะไร เพราะการกระทำการกระทำตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงทุกวันนี้มันสอให้เห็นว่า คุณไม่เคยให้ความสนใจเกี่ยวกับคนอยู่ในคดีเลย ใช่ไหมล่ะ ความเคยชินของเขาคือ เขาไม่เคยปกป้องใคร เขาปกป้องแต่ตัวเอง พอจะออกมาแก้ต่างให้คนอื่น มึงแก้ต่างไม่เป็น มึงจะออก มึงเคยแต่แบบโดนคนอื่นเขาปกป้อง แล้วก็ปกป้องตัวเอง กูรอดเป็นพอ